มันจะเป็นของงานป้าย วาย ซี นะคะ ที่ยังว่างอยู่นะ รวมบางเด็กเกาหลีป้าย วาย ซี ตัวนั้นหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าสามารถขอดูรีวิวหลังบ้านเลยได้เลยนะพี่ลำพรลองทักขอดูรีวิวได้เลยนะ มันจะว่างเป็นป้าย วาย ซี เลยจ้ะพี่นะของเกาหลี อ่ะตัวนี้ เค อาร์ ศูนย์ห้าศูนย์ เค อาร์ ศูนย์ห้าศูนย์ ให้น้องเปิดกระสอบได้เลยสักครู่หนึ่งนะคะ ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้จะเป็นงานเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นชายลูกค้าขาคอกลมแขนสั้นชายโชว์ได้เลยมอส มาโซโล่เลยนะลูกค้าขาตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ขายดีสำหรับงานเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นชายลูกค้าขางานออกแบบว่าสกรีนเยอะลูกค้าขา งานสกรีนงานสีพื้นงานเท่ๆมีออกให้รุ่นเยอะเลยใครที่กำลังตามหาอุ๊ยขอดูหน่อย อุ๊ย บี ดี twenty-one น่ารักมาก จองคุกี้ สวยมากลูกค้า ตัวนี้นะหนูบอกเลยว่าอ่าลูกค้าจะชอบเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าอีกหลายอย่างอะงานงานผู้ชายเนี่ยของอะหายากนะ
ขอโทษนะ
งานเสื้อยืดชายคือหมด
จ้ะ
หมดกันแบบว่าระนาวขายดี
ขายดีนะพี่พิง
นะคะลูกค้าใครที่แบบว่าอยากได้นะตัวนี้ได้เลยแต่ว่าไซส์มันก็จะค้าไปนะลูกค้างานชายก็จริงแต่มันก็อาจจะมีแบบว่าติดไซส์เล็กไปบ้างนะในกระสอบลูกค้า
จ้ะ
S M L เอ็กซ์ แอล ก็คือต้องไปลุ้น
อันนี้ของ Guess ค่ะพี่พิง
ว้าวงานเกสมาค่ะ
มี Guess ออกวิจึ้งเนาะแบรนด์ออกดีพี่งานเกาหลีเอาไปลุ้นกันได้
ใช่
อันนี้เป็นงานเสื้อยืดคุณผู้ชายเนาะขายดีพี่พิงตัวเนี้ย
ใช่ งานขายดี
ขายดีมาก
นะลูกค้า
มามากี่ล็อตก็หมด
ตัวนี้เดี๋ยวหนูขอแจ้งนิดนึงนะมันอาจจะมีติดเรื่องของผ้าโพลีไปบ้างเล็กน้อย
จ้ะ พวกผ้าโพลี
นะคะลูกค้าขายึดตามลูกรีวิวนะผ้าโพลีเหมือนผ้ากีฬาอย่างเงี้ยอาจจะมีติดไปบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าขาของคนไม่ซีเรียสนะเนี่ยอาดิดาสสวยมาก
ไอดา
อาดิดาสแบบ big logo ลูกค้างานไซส์ดีงานสวยนะตัวนี้ใคร
โอ้ ขายดีมาก
ใครอยากได้นะรหัส ซี เอฟ อยู่ด้านหน้าจอแล้วมอม้าศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
หมื่นห้าลูกค้าแต่ว่าเทียบกับงาน
ใช่
ใช่
งานสวย
ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่างานสวยนะพี่ดูงานได้เลย
เนี่ยดูดิ
เนี่ยหมื่นห้าแต่พี่ดูงานได้เลยสวยคุณพี่นะคะรับกระสอบรีวิวพิมพ์มอมาศูนย์หนึ่งได้เลยคุณลูกค้าขาเออจึ้ง นะคะ
Uniqlo
Uniqlo มีแบรนด์ให้ลุ้นนะอุ้ยของหนูก็ Uniqlo ต่อเลยน่ารักอะไซส์
เออ
เอ็กซ์ แอล ไซส์ดีมาก ค้าไซส์เลยเป็นงานคุณผู้ชายนะคุณลูกค้า วันนี้อาจจะแบบมารัวงานเกาหลีรัวๆหน่อย <laughs> นะคุณลูกค้า เนี่ยคะเลยนะคะสีเรียบสีพื้นงานสกรีนอุ้ยน่ารักอ่ะอันนี้เก๋มากเลยอ่ะ งานโปรงงานปัก
ออกหลายโทนหลายแบบ
ออกหลายโทนหลายแบบจริงพี่พิง
ใช่
มีติดผ้าโพลีอย่างที่พี่พิงแจ้งไปนะลูกค้า
อาจจะมีติดปนไปบ้างนะคะลูกค้าขาใครที่แบบไม่ซีเรียสเอาไปคัดขายทำราคาได้นะคะ
มีตด
ลูกค้าตัวนี้ เนี่ย
งานขายดีเลยอะ เนี่ยอุ้ย แล้วผ้าคือกริบมากพี่พิง
อุ้ยสวย อุ้ยสวยมาก
ผ้าใหม่ สวยเนาะอุ้ยสวยอะ
แล้วตัวนี้ก็สวยอีก
นี่ ผ้าใหม่กริบโทนสีน่ารักน่ารักคุณพี่ Geographic ซึ่ง งานสวยฉ่ำคุณพี่นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นงานตามหานะ
เป็นงานตามหาพี่พิง
งานคุณผู้ชายเนี่ย
มากี่ลูกก็หมดพี่พิง
ใช่ งานงานของผู้ชายขายดีมากลูกค้าขา
ขายดีมาก แล้วไซส์ดีด้วย ถ้าตัวนี้ตีให้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยบวกลบถึงไหมคะพี่พิง
ประมาณนั้นเลย
ประมาณนี้สามร้อยถึงสี่ร้อยบวกลบ
ประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนั้น
สามร้อยห้าสิบ บวกลบ คุณลูกค้าตัวนี้เป็นงานร้อยกิโลนะงานเกาหลีเลยคุณพี่ เนี่ยไซส์ดีนะ ใครที่แบบว่าชอบชอบในเรื่องของไซส์แบบไซส์ดีหน่อยคลาสไซส์นะ นี่อันนี้บางตัวมันจะมีแบบติดขุยไปนิดนึงนะลูกค้าแต่ว่ามันเอาเอ่อไปซื้อเครื่องตัดขุยได้ในแอปส้ม น่ารักน่ารัก เนี่ยลูกค้าที่อย่างที่พี่พี่พิงแจ้งไปเนาะมันจะมีผ้าโพลีติดไปด้วยเห็นปะแต่ผ้าโพลีตัวนี้เป็นของพูม่านะ
ใช่
ของพูม่าเป็นแบรนด์
ติดไปแต่ว่าจะเป็นแบรนด์
ไม่มีค่ะ มีมีติดไป
นี่
เนี่ยแล้วผ้าสีดำอ่ะก็คือเนี่ยพี่ดูได้เลยสีไม่ fade นะ ในกล้องไม่รู้ fade หรือเปล่าแต่ว่าของจริงอ่ะไม่ fade เนี่ยผ้าใหม่กริบสไตล์เกาหลีเลย อันนี้อะไรเอ่ย Guess Guess มี Guess ออกนะคะอย่าง
เออ
อันนี้ที่แอดแบมถือจะเป็น Dickies คุณลูกค้า
Dickies จ้า
ชื่อ Dickies เออน่ารักอ่ะ นะคะตัวนี้นะคะรหัส เค อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์คุณลูกค้าค่ะศูนย์ห้าศูนย์อะไรศูนย์ห้าศูนย์หรือเปล่า
ใช่ใช่ เค อาร์ศูนย์ห้าศูนย์
พูดไม่ชัดศูนย์ห้าศูนย์คุณลูกค้า นะคะเป็นงานเสื้อยืดผู้ชายนะเสื้อยืดผู้ชายตัวเนี้ยราคาอาจจะสูงนิดนึงเนาะหมื่นห้าร้อยแต่ว่าเทียบกับคุณภาพงานแล้วคุณพี่พี่ดูงานก่อนนะคะสวยสวยสมราคาแน่นอนเนี่ยพี่ดูได้เลยแล้วไซส์เขาดีนะคะในกล้องอ่ะสีดำมันอาจจะดู
ใช่
fade เนาะแต่ของจริงอ่ะผ้าไม่ fade เลยนะ ผ้าใหม่อุ้ยเท่ตัวนั้นอ่ะ มันคืออะไร อะไรอ่ะแจ็คกี้อะไรโรบินสัน เป็นงานสกรีน นะคะรีวิวยังว่างคุณลูกค้าค่ะรับกระสอบรีวิวพิมพ์มอม้าศูนย์หนึ่งได้เลยมอม้าศูนย์หนึ่งคุณลูกค้าค่ะพิมพ์มาได้เลยนะคะ นะคะใครที่สนใจนะ เอาไปได้เลยเอาไปทำราคากันนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นคุณพี่อย่างอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเป็นงานแบบปรัก โอเคเจอก็เจอนะคะอันนี้เป็นของซาร่านะคะ ซาร่า มีแบรนด์ให้ลุ้นลูกค้า ทั้งงานแบรนด์งานสกรีนนะอันนี้ของ Under Armour แต่ยืดผ้าเขาดีนะเสื้อยืดเขาผ้าดี มีติดผ้าโพลีไปนะลูกค้าเนี่ยผ้าโพลีแบบเนี้ย มีติดไปนะ อุ้ยสวยอะที่เธอถือของอะไรเอ่ยอุ้ยงานสกรีน อันนี้เขาชื่อตัวอะไรนะป๊อปอายเหรอ ป๊อปอายงานสกรีนป๊อปอาย น่ารักคุณพี่เอาไปลุ้นงานสกรีนกันได้นะ อันนี้ของ Top สิบ ถ้าพี่เห็นเป็นพวกสีเรียบอะพี่ลองพลิกป้ายพลิกอะไรก่อนนะเพราะว่าบางทีมันเป็นแบรนด์ อย่างอันนั้นเป็นของ Top สิบใช่ไหมอย่างตัวนี้เนี่ยเห็นเป็นสีพื้นอย่างเงี้ยเป็นของโพเอ็มนะลูกค้า
สวยอ่ะ
โพเอ็ม ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ดีนะส่วนใหญ่ไซส์ดี แต่งานมันก็คละไซส์คุณพี่นะคะรีวิวยังว่างคุณลูกค้าค่ะมอมาศูนย์หนึ่งมอมาศูนย์หนึ่งเลยคุณพี่ นะคะลูกละหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทคุณลูกค้าหมื่นห้าร้อย นี่ ลายทางสีเรียบสีพื้นนะคะ งานสกรีน ส่วนใหญ่ก็เอาไปลุ้นงานสกรีนกันได้แบรนด์ก็เอาไปขายอีกราคาหนึ่งได้เลย
อ่ะแปมอันนี้ให้แปม ไป
ยกมาเลยพี่ โอ้โหสวย ผ้าใหม่ใหม่มากพี่ดูได้เลยมันกริบ มันกริบจริงๆสมราคาของเขา นี่ บางตัวอาจจะมีขุยแต่ไม่เยอะนะน้องเพิ่งเห็นเป็นตัวเดียวเองคุณพี่ถ้าเป็นขุยถ้าผ้าเป็นขุยก็ซื้อเครื่องตัดขุยได้เลยแอปส้มอันนี้ของเอซิกนะคะมีติดผ้ากีฬานะลูกค้า ถ้าหนูเจอหนูชูให้พี่ดูเลยนะคะเจอหนูชูให้ดูเลย
บางตัวก็คือแบบ feel สไตล์แบบผู้ชายเกาหลีอะ
ผู้ชายเกาหลีเลย
แบบหวานๆก็มีนะลูกค้า
หวานๆก็มีอันนี้ของไป
มีติดไปบ้าง
ใช่อันนี้ของป้ายฟู้ดลูกค้า มีแบบ
พวกแบบว่าสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอะโทนพาสเทลโทนมินิมอลเดี๋ยวนี้
ส่ง ใช่
เดี๋ยวนี้ผู้ชายแฟชั่นเยอะ
ใช่ อันนี้อะไรเอ่ย ไนกี้เป็นสีพื้นแต่เป็นของไนกี้
หุยแรงมาก
อันนี้ Top สิบวิแรงมากเห็นแล้ว
แรงมากแอดแบมโชว์ไปหนึ่ง
<laughs> แรงมาก ขออนุญาตโชว์เลย
มาค่ะของซูพรีมค่ะ
มาเลย Supreme ค่ะอุ้ยจึ้งคุณพี่
เลิศมาก
อุ้ย Supreme ออกเหรอจึ้งนะคุณพี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยไซส์ดีอะ
เอ อ
เนี่ยหมื่นห้าคุณพี่ หมื่นห้าร้อยนะไม่ใช่หมื่นห้าพัน ลูกค้า
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
หมื่นห้าร้อยคุณลูกค้านี่งานสกรีนเท่มาก มันสกรีนเท่แบบบางตัวคือเท่แบบสไตล์เกาหลีเลย
ใช
คุณผู้ชายเกาหลีอันนี้ของ
่
Uniqlo นะคุณพี่พลิกป้ายพลิกพลิกอะไรดูก่อนนะเพราะว่าบางทีมันเป็นแบรนด์นะ
อุ้ยต่อค่ะต่อเลย
ต่อด้วย ขออนุญาต
ขอแทรกไปด้วยทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่คุณพี่ค่ะไซส์
แกก็แรงเกิน
แรงเกินไซส์ เอ็กซ์ แอล คุณพี่อุ้ยสวยนะเท่อะ
ใช
แนว่ผู้ชายเกาหลีเลย
เนี่ยราคาเนี้ยลูกค้าได้แบรนด์ high-end ออก
ใช่
มีให้ลุ้นนะ
เนี่ย แล้วเป็นเสื้อยืดที่ทรงสวยมากทรงแบบสไตล์เกาหลีเลยอะ น่ารักอะเนี่ยโอป้า ส่งตรงจากกังนำ
เออย่านกังนำอยู่แล้วย่านคนมีตังลูกค้า
เออย่านกังนำอยู่แล้ว คนมีตรังหนึ่งนะอันนี้ Adidas นะมีติดผ้ากีฬานะแต่ว่าบางตัวเป็นแบรนด์ด้วยนะลูกค้า เอาไปขายทำราคาได้นะ เนี่ยไซส์ดี เอ็กซ์ แอล นะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ออกดีนะ ลูกค้าแต่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง อันนี้หนูยึดจากลูกที่รีวิวเลยนะ อันนี้อะไรอุ๊ยแรงมากแอดมอส Calvin Klein ค่ะอุ้ย big logo ด้วยข้างหลังอะ
ว้าว
จึงมาก
เควินคลายมาต่อ
ให้รู้เลยว่าฉันใส่ ซี เค ฉันใส่จริงไม่เล่น นี่งานสกรีน The North Face ครับ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะลูกค้ารีวิวยังว่างมอม้าศูนย์หนึ่งเลยลูกค้าจ๋ามอม้าศูนย์หนึ่งนะ ดูรีวิวก่อนได้ลูกค้านะคะสสภาพใหม่กริบใหม่ใหม่แบบใหม่จึ้งเลยคุณลูกค้า ขาแบบขาทรง
หุย มาอีกแล้ว ตัวที่สอง
อะไรอุ้ยแรงมากพี่พิงค์เดี๋ยวก่อนนะ
เอาดิ
ทอมมี่มาแล้วตัวที่สอง
เอาสิ ทอมมี่มาอีกแล้วแล้วผ้ายังใหม่เลยลูกค้า
เฮ้ยทอมมี่ออกดีอ่ะ ผ้าใหม่ ผ้าใหม่กริบมาก
เขาใส่บ้างหรือเปล่า
เขาเคยใส่ไหม
เออ
เขาเคยใส่หรือเปล่า
ใส่ครั้งเดียว ใส่ครั้งเดียวแล้วลงกระสอบ
ใส่ครั้งเดียว แล้วลงกระสอบเลย
สวยสวย
เนี่ยคุณลูกค้าใหม่มากจริง หมื่นห้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะหมื่นห้าร้อยนะพี่ชอบพูดหมื่นห้าตลอดนี่ ใหม่กริบจริงคุณพี่ ใครที่แบบว่า เน้นลงขายไวๆก็เอาตัวนี้ได้เลยนะพี่ ไม่ต้องคิดเยอะเลย นะเขาก็สมราคาเขานะพี่สวย แกปป้า ไซส์ดีคุณพี่ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน เค อาร์ ศูนย์ห้าศูนย์ นะลูกค้า เค อาร์ ศูนย์ห้าศูนย์ เป็นงานเสื้อยืดแขนสั้นชายนะคะตัวนี้เป็นงานร้อยโลเลยอุ้ยนี่ไซส์ดีมากจึ้งเลยเป็นงานร้อยโลนะคะ รีวิวยังว่างนะมอม้าศูนย์หนึ่งคุณลูกค้าค่ะลูกละเอ่อหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทเท่านั้นหนึ่งหมื่นห้าร้อยค่ะคุณพี่นะคะมอม้าศูนย์หนึ่งเนี่ยสวย เอาจริงเสื้อยืดผู้ชายบางทีแบบว่าไปขายลงตลาดเนี่ยคุณผู้หญิงก็ใส่นะ ใส่เป็นแนว oversize Fila เออแบรนด์เขาออกดีนะคุณลูกค้า งานสกงสกรีน สวย เนี่ยสภาพกริบๆเลย สกรีนทางด้านหลัง
ไซส์ดีด้วยอ่ะ
ไซส์ดีคุณพี่เดี๋ยวดูได้เลย เนี่ยหนูชูให้พี่ดูเลยไซส์ดีมาก นะคะใครที่แบบว่าขายเป็นแนวแฟชั่นลงตลาดคุณพี่เอาตัวนี้ได้เลยนะตัวทำราคา นะคะถ้าผ้ามันยับก็เอาไปรีดเอารีดน้องหน่อย
เนี่ย
ผ้าจะเหมือนใหม่เลยจะเหมือน feel มือหนึ่งเลยเป็น feel แฟชั่น
โอ้โห
แฟชั่นแบบสไตล์เกาหลี แนวโอป้านะคะ ใครอยากได้อยาก ซี เอฟ รีบ F เลยนะคะ รีวิวยังว่างมามาศูนย์หนึ่งนะถ้าของหมดก็ไม่รู้จะมาอีกตอนไหนนะคะเพราะว่ากว่าจะมาก็นานอยู่นะลูกค้า
ใช่
นานๆทีน้องจะมา
มันจะไม่เหมือนพวกญี่ปุ่นกับงานจีน เกาหลีอเมริกาเนี่ยค่อนข้างรอของเลย รอโหลดนาน
รอโหลดนานนานๆมาทีนี้ Adidas คุณลูกค้า ก็ขายกลุ่มวัยรุ่นก็ได้นะพวกแบบว่าผ้ากีฬาแนวแบบแบรนด์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เขากำลังฮิตกันลูกค้า
ใช่ ถ้าใครแบบว่าไม่ซีเรียสอะลูกค้าก็อาจจะไปคัดแบบว่าพวกงานผ้ายืดงานแบรนด์อะไรพวกนี้ขายเป็นหัวหัวไปก่อนเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ผ้าโพลีผ้ากีฬาที่ติดไปลูกค้าอาจจะเอาไปขายเป็นงานห่างห่างตาม
ใช่ ใช่
ราคาถูกๆนะ
ขายราคาถูกได้เลย
ใช่
เนี่ย
เอางานหัวขายทำราคาไปก่อนจริงๆแล้วแบบว่าอย่างงานแบรนด์แบบพวกที่เราเจอพวก
ใช่
Supreme พวกแบบ
จ้ะ
Tommy Dickies อะไรพวกนี้บางคนเขาก็ไปขายแบบสองสามร้อยได้นะ
ใช่สองสามร้อยได้
แล้วแต่กลุ่มลูกค้านะคะหนูบอกเลย
เนี่ย ผ้าใหม่มากลูกค้าหนูอยากให้พี่เห็นมากเลยอะขาวแบบขาวจั๊วจริง ใหม่กริบสกินเท่ๆสไตล์เกาหลีเลยอะอุ๊ย
เฮ้ยใช่ไหม ว้าวแรงมาก
อุ๊ย สตูซี่ แรงมาก
แรงมากค่ะ
เอ้าสตูซี่
มาค่ะ ว้า
ลูกค้าแรงมาก
ว สตูซี่มาต่อค่ะ
สตูซี่มาออกค่ะมาออกคืออะไรสตูซี่ออกมีออกมาออกอุ้ยรู้ได้ไงเลยพูดคำนี้ <laughs> มาออกมีออกเอออุ้ยอันนี้สกินสวยอะพี่แฟบ ผ้ากิบมากเลย นี่ ลายทางนะคะสีเรียบสีพื้นลายสกรีนมีหมดที่คะเลยนะคะ สมราคาเขาอะพี่ สวย เอาไปคัดได้เลยคุณพี่ พวกงานผ้าโพลีพี่ก็เอาไปคัดห่างได้เลยนะ ลงตลาดขายตัวสองร้อยอย่างเงี้ยละห้าสิบ ฟิลล่าค่ะ
ว้าวแบรนด์ออกสับมาก
แบรนด์ฉ่ำมากเลยอะ ฟิลล่าทอมมี่สตูซี่ โฮเอ็มซาร่าโหออกดีอะกระสอบนี้ดีลูกค้า หลายๆคนว่ามองว่าราคาหมื่นห้าร้อยอะราคามันอาจจะสูงแต่พี่ลองดูงานก่อนนะคะดูลองดูงานก่อน นะคะผ้าคือกิบมากสมราคาเขาเลยนะคะ ราคาอาจจะสูงนิดนึงลูกค้า
หุยแรงมากต่อด้วยเคนโซค่ะ
เคนโซเคนโซ
เออมีแต่ตัวแบบทำราคาทั้งนั้นเลยลูกค้าลูกนี้นะ
ทำราคาทั้งนั้น ตัวนี้ของเคนโซ
หนูบอกเลยใครตามหางานคุณผู้ชายอยู่นะต้องห้ามพลาดเลย
จ้ะ ห้ามพลาด
กระสอบนี้ปัง
ปังมาก
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องโกยลงมาอีก
ขออนุญาตนะคะอุ้ยเนี่ยเนี่ยแนวนี้ สไตล์วัยรุ่นคุณผู้ชายนะ ขายเป็นงานแฟชั่นก็ได้ลูกค้า เป็นงานแบบเสื้อยืดสกรีนแฟชั่นอุ้ยที่ที่แอดมอสถือแรงอยู่นะ
อะไรเอ่ยอุ้ย
โอ้โห เต็มตัวเต็มตา ดิสนีย์โอ้โห
มาเป็นไง
จึ้งมากป้ายเป็นป้ายดิสนีย์ไปเล์ยค่ะ
ดิสนี
เป็นดิสนีย์แบบดิสนีย์จริงๆ
เนี่ยไซส์ดี
โอ้ยเนี่ย
งานไซส์ดีเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะเนี่ยคุณลูกค้างานสกรีนแบบนี้วัยรุ่นกำลังฮิตนะ อันนี้แนว oversize ของคุณผู้ชาย แนวเกาหลีเลย แนวสีครีมอย่างเงี้ยเกาหลีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เนี่ย งานสกรีนแบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ยกำลังฮิตนะ
อุ้ยสวยมาก
ของเท
อุ้ยเท่มาก
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยอันนี้สวยนะ
โคตรสวยลูกค่้า
สกรีนเท
เนี่ยใครอยากได้เอาไปลุ้นแบรนด์ลุ้นงานสกรีนอ่ะตัวนี้แนะนำเลยนะ
แนะนำเลย
ลูกค้างานเกาหลีไม่ผิดหวัง
อุ้ยสวยอ่ะแล้วไม่แตกเลยนะสกรีนตัวเมื่อกี้ อันนี้ของโพเอ็มค่ะลูกค้า นะคะรีวิวยังว่างนะ
เออ
มอม้าศูนย์หนึ่งคุณลูกค้าค่ะมอม้าศูนย์หนึ่งนะคะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท The North Face
มาซีมาซี
มาสิเอาเลย
รัวเลย
มาฉันจะมารัวๆเลยทีนี้ <laughs> ลูกค้าใครอยากสอยรีบเลยเพราะว่า ถ้าหมดก็คือรอของอีกนานเลย สักพักใหญ่ๆ แล้วโหลดนานด้วยตู้นี้ นะคะอันนี้ของเอลเซ่ลูกค้า
เอลเซ
เอลเซ่ น่ารักอะ สีสันดีนะคะลูกค้า ขอน้องขออนุญาตโกยเลย
อ่ะแบมวางบนตักเลย
ยอมตักจึก นะคะจำนวนตัวเลยประมาณสี่เอ่อสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยตัวบวกลบนะพี่ประมาณนี้นะคะ เป็นงานร้อยกิโลนะพี่น้องเป็นงานลูกใหญ่เลยนะคะงานเกาหลีนะคะ ใครที่แบบว่า
ศูนย์หนึ่งหมดแล้วค่ะ
เฮ้ยรหัสอะไรนะ
อะไรหมด
น้องเป็นเสียงสิริ
เราเราเปิดจองหลังบ้านด้วยเราเลยไม่รู้อะไรหมด
<laughs> แล้วศูนย์หนึ่งเหมือนกัน เปิดจองหลังบ้านด้วยนะ ลูกค้าน่าจะเอฟหลังบ้าน
อ่ามอม้าศูนย์หนึ่งมีลูกค้าเอฟหลังบ้านแล้วเนาะ
มีลูกค้า F แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะลูก
รีวิวหมดเป็นที่เรียบร้อยลูกค้าสวยจริงตัวนี้
หมดแล้ว ลูกใหม่ยังมีอยู่ไหมคะพี่พิงให้อย่างนี้
เดี๋ยวให้น้องเช็คลูกใหม่ให้หน่อย
เช็คให้หน่อยนะมา เดี๋ยวเช็คให้ลูกค้าเผื่อเผื่อคนไหนสนใจอยากได้นะลูกใหม่เดี๋ยวเช็คให้ก่อน
เหลือเยอะเปล่า
รหัสอะไรจ๊ะ ใครที่อยากรับลูกใหม่นะคุณพี่ เค สามสิบสาม นะ เค สามสิบสาม ได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ งานจะได้ตามงานจะได้แบบตามๆนี้เลยคล้ายๆกันคุณพี่นะอันนี้คืออัปเดตแบบสดๆร้อนๆนะคะ งานจะไม่ต่างกันมากเอาเนี่ย The North Face จึ้งๆแบรนด์ออกดีนะ
แบรนด์ออกดีมาก ใช่
ลูกค้า
แล้วงานคุณผู้ชายเหมือนที่บอกเนาะมันเป็นงานที่แบบว่าทำราคางานขายดีงานตามหาอยู่แล้วนะคะลูกค้าขาตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหงานหายาก
จะ ค่ะ งานหายาก
ลูกค้าทักมาก็คือหมดตลอดเลยรอบนี้มีเข้ามาแล้วนะจะเป็นงานเกาหลีนะอย่างที่ดูงานเลยลูกค้าไซส์ออกดี
จ้ะ
สกรีนปักแบรนด์ออกฉ่ำมากแต่ว่าเนี่ยอาจจะมีติดผ้าอย่างเงี้ยที่น้องแบมถืองานผ้าโพลี
ดีมาก เนี่ย เป็นผ้าผ้าโพลี
ผ้าโพลีผ้ากีฬาอย่างเงี้ยจะมีติดไปด้วยนะลูกค้าขาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเยอะตามลูกรีวิวนะลูกค้าขา
เนี่ย ติดตามลูกรีวิวเลย
ก็จะประมาณหนูตีให้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่มีติดไปนะคะลูกค้าแต่โดยรวมก็คือบางทีมีแบรนด์ลูกค้าก็ไปขายได้อยู่ทำราคาได้เหมือนที่หนูบอกคัดงาน
ใช่ ทำราคาได้
เสื้อยืดงานหัวงานอะไรพวกนี้ทำราคาไปก่อนได้เลย
ใช่ เนี่ยลูกค้าดูเลย รีวิวขายแล้วรับรับลูกใหม่จะรีวิว <laughs> รับลูกใหม่ เค สามสิบสาม ได้เลยลูกค้านะของเหลือไม่เยอะแล้วใครอยากได้รีบเลยนี่
นี่สวย
ตัวนี้ของดิกกี้
ดิกกี้อ่ะขออีกกองหนึ่ง
สวยนะ ขออนุญาตนะ
สวยๆงั้นเดี๋ยวให้โชว์โชว์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องโชว์ในราวให้อีกรอบ
สวยจริง เดี๋ยวจูในราวให้
นะลูกค้าเพราะว่างานแบบว่าหนูบอกเลยว่าฉ่ำ
จ้ะ นี่อยากให้ลูกค้าเห็นจริงๆนะว่างานมันสวยมาก
ฉ่ำมาก
สมราคาของเขา
มันสมราคาใช่
ใช่ดูดิ อุ้ยนี่อันนี้ของ
งามมากครับ
อูแชมเปี้ยน สภาพใหม่กริบ
แชมเปี้ยน
เดี๋ยวหนูชูในราวให้ลูกค้า นี่อุ้ยน่ารัก สวยโอเค อีกสองตัวสุดท้ายนะคะเดี๋ยวน้องจะโชว์ในราวให้ดู
อ่า
ไซส์ดีคุณพี่ เดี๋ยวนะ งานสกรีนนะคะคะแบบคลาสไซส์เลยคุณพี่ อุ้ยเขาเรียกสีดีอยู่นะคุณพี่นี่ลงตลาดได้เลยลูกค้าจ๋า ลงตลาดพร้อมขายแน่นอน ราคาน้องอาจจะสูงนิดนึงแต่เทียบกับคุณภาพนะคะแลกกับแบรนด์ ที่แบบว่ามีให้ลุ้นเยอะเอาตัวนี้เลยพี่นะคะรีวิวขายแล้วตอนนี้จะว่างเป็นกระสอบใหม่นะคะพิมพ์รหัส เค สามสิบสาม ได้เลยคุณลูกค้าอุ้ยสวยจึงนะคะ เค สามสิบสาม นะคะราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย คุณลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าร้อย นี่ คุณพี่ดูงานได้เลยงานคือแฟชั่นวัยรุ่นเป็นแบบ feel วัยรุ่นเลยอ่ะขายกลุ่มวัยรุ่นลงตลาดได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขอถามลูกค้าก่อนดีกว่าอยากดูอะไรอีก
พี่อยากดูตัวไหนมีใครอยากดูงานตัวใหม่
มันจะมีกางเกงคอตตอนหญิงลูกค้ามีงานฟลีซ
อ่ะ จ้ะ
มีงานเสื้อคลุมผ่าหน้า อ่า เป็นตัวบางนะ แล้วก็งานสเวตเตอร์ลูกค้า
จ้ะ
เอ๊ะสเวตเตอร์ hood นะ แล้วก็ เป็นอะไรอ่ะ เสื้อคลุมผ่าหน้าแบบหนาสองสามเก้า จี ใช่ปะใช่สองสามเก้า จี ไหมเช็ครหัสก่อน อ่าใช่ จี แอล เป็นงานคลุมบางนะคะลูกค้าขา
จ้ะ
มีใครอยากดูรายการไหนไหมแจ็คเก็ตยีนก็มีนะ ลูกค้าพิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวเปิดให้
พิมพ์มาได้เลย
วิสวยอะ่ะ
อุ้ยสวยเนี่ยตัวนี้สวยมากลูกค้า
เท่มาก
แบทแมนงานสกรีน นะคะลูกค้ารีวิวน้องขายแล้วอุ้ยนี่สตูซี่เห็นไหมสตูซี่
รีวิวขายแล้วนะว่างเป็นกระสอบใหม่นะคะ
จ้ะ
ลูกค้าขาใครสนใจอยากรับนะ ราคาเท่ากันเลย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เค สาม สามสิบสามมาได้เลยพูดอะไรเนี่ย
เคสามสิบสาม สึกสึก เค สามสิบสามนะคะ เค สามสิบสามคุณพี่ วางเป็นลูกใหม่แล้วนะรีวิวขายแล้วพี่นี่สวยจึ้งเลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานล็อตใหม่
ป๊อปอาย
ป๊อปอาย อ่ะพี่ พี่แนนบอกว่าคาร์ดิแกนหนาค่ะ
เอามาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนเมื่อกี้หนูพูดผิด
มีหรือเปล่า มันเป็น
ดูให้หน่อยมีสองสามเก้า จี ไหม
สองสามเก้าจี
เมื่อกี้มันเป็นเหมือนเหมือนตัว จี แอล มันจะเป็นตัวบาง เมื่อกี้หนูพูดผิดไป
<laughs> นี่น่ารัก
ตัวหนาเหมือนจะยังไม่ได้เอาออกมาพี่ขา ตัวหนาจะต้องรอรอรอดูอีกช่วงหนึ่งนะนี่ทอมมี่สวยมาก
ทอมมี่ เนี่ยงานสกรีน
ไม่มีเนาะมีแต่ จี แอล
จี แอล ใช่ไหม นี่
ดูเป็นคาร์ดิแกนธรรมดาก่อนไหม
ลูกค้า เอาไปประมูลได้นะพวกดิสนีย์ลูกค้า
เดี๋ยวหนูขอเปิดเป็นตัวบางก่อนก็ได้
ได้เลย
อ่านี่ ซี เค สวยมาก
ซี เค นี่ ซี เค จริง <laughs> ปลายเบิ่ม
ซีเค แบบตะโกนแล้วก็ Supreme
Supreme ทอมมี่ลูกค้า อันนี้อะไรดิกกี้แบรนด์ออกดีลูกค้า
ดีกี้ ใช่ค่ะ อ่ามา เดี๋ยวเปิดสองสามเก้า